สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มสกิลคูณ 2 ใน map ต่อคิวเข้าห้องน้ำนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้นะ เราก็จะได้เพิ่มสกิลบวก 1 นั่นเองเนาะ ก็คือเราสามารถที่จะติ๊กได้แค่ 1 สกิลเท่านั้นนะครับ เป็นรางวัลในการชนะของเราตอนที่เข้าไปในห้องน้ำได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มสกิลเป็น 2 เท่า ก็คือถ้าเราเข้าไปนะเราจะได้สกิล 2 อันนั่นเองครับ หรือว่า 2 คะแนนเนาะ เพราะว่าปกติเราได้แค่ 1 คะแนนนั่นเองครับ นี่ในคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ง่ายจัดเลยเนาะ ตอนนี้เราอยู่ข้างในแล้วนะครับ มันก็จะได้ 1 คะแนนใช่ไหมแล้วก็อัพสกิลไปนะครับ อันนี้ผมก็อัพสกิลเรียบร้อยแล้วนะ สังเกตที่อัปเกรดนะครับ และทีนี้ในข้างในนะครับมันจะมีห้องเยอะมากเลยนะครับ นี่ให้เรามาที่ห้องสีชมพู obby ตรงนี้นะครับ นี่เลย และให้เราเล่นเกม obby นี้ให้ผ่านนะครับ ทุกคนนะน่าจะอ่านว่า obby นะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ <laughs> นี่ครับทุกคนให้เรามาเล่นเกมนี้แหละ เล่นให้ผ่านเราก็จะได้สกิลเพิ่มอีก1สกิลนั่นเองครับทุกคนนะ ก็คือจะได้รับอีก1คะแนนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดูนะครับ ว่าเราจะได้จริงอัพเปล่านะครับ ทุกคนนะนี่เลย <laughs> นี่ครับทุกคนอันนี้เล่นโชว์ให้ดูเลยทีเดียวเชียวนะครับ เล่นยากเอาเรื่องเหมือนกันเนาะแต่ว่าก็ ไม่น่าจะ ยากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นน่าจะประมาณสัก2นาทีหรือว่า1นาที2นาทีเนาะ ก็เล่นผ่านแล้วนะครับ ทุกคนนะ ผมไม่แน่ใจว่า เราสามารถที่จะเล่นได้เรื่อยๆเลยหรือเปล่านะเพราะว่าผมเล่นแค่รอบเดียวนะ แล้วก็หนทางยาวไกลเอาเรื่องเหมือนกันนะครับนี่มาดูกันนะว่าถึงเส้นชัยแล้วเราจะได้เพิ่มอีกแต้มหนึ่งหรือเปล่านะครับ นี่ครับ นี่เป็นเกมเหมือนแมปกระโดดนั่นแหละนะตอนแรกก็ เล่นแบบงงๆนะเฮ้ยมันจะได้อะไรหรือเปล่าเนาะ <laughs> พอเล่นชนะเอ้าได้เพิ่มอีกแต้มเฉยเลยนะครับนี่ก็คือการที่เราจะเข้ามาใน แมปนี้หรือว่าในห้องเข้าห้องน้ำได้นะครับ มันยากมากเลยนะ โคตรนานนะครับ ถ้าเป็นสายฟรีเนาะไม่ได้ใช้บอกโกงนะครับ แต่ว่าใน แมปนี้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะได้เพิ่มอีก1แต้มนั่นเองครับทุกคนนะนี่เป็นไงล่ะ นี่ครับทุกคนเอ้า <laughs> นี่ค่อยๆเล่นนะผมว่า เราสามารถที่จะเล่นได้ประมาณสัก2ครั้งนะผมว่านะประมาณสัก2ครั้งเนี่ยนะ เอาแบบไม่บีบหัวใจจนเกินไปนะครับอาจจะสัก2ครั้งนะครับ น่าจะเล่นผ่าน แต่ว่าถ้าใครเก่งๆหน่อยอาจจะเล่นได้ประมาณสัก3ครั้งนะผมว่าเนาะต่อ1การเข้าเนาะเพราะว่าเราเข้ามาเราจะอยู่ได้10นาทีเนาะทุกคนเนาะนี่ไง อันสุดท้ายนี่ง่ายนะแค่โดดขึ้นไปเฉยๆนะครับแต่ก็ต้องโดดให้มันตรงด้วยแต่ก็ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่นะครับทุกคนใกล้ถึงเส้นชัยแล้วมาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มสกิล อีก1คะแนนจริงอัพเปล่านะครับสังเกตดีให้สังเกตดูที่ เวลานะครับ6นาทีนะแล้วก็ใกล้ๆมันจะมีคำว่าอัปเกรดนะครับมาดูกัน นี่เต้นโชว์ ฮึบ นี่ครับกดตัว E เห็นไหมทุกคน เราได้เพิ่ม อีก1คะแนนนะครับทุกคนนะแบบนี้เลยนี่แล้วเราก็มาที่จุดเข้าห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ผมกด อัปเกรดโชว์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ไง มันก็จะเพิ่มมาอีก1คะแนนนั่นเองครับนี่ก็คือ คะแนนของ แมปนี้เนี่ยมันได้ยากมากเลยเนาะก็คือเราต้องไปต่อแถวเป็น10นาที20นาทีนะกว่าจะเข้ามาได้แต่ละทีนะครับทุกคนนะ <laughs> นี่ไง อ่ะสำหรับคนที่อยากจะลองดูครับก็ลองเข้ามาเล่นได้นะครับที่ห้อง ออบบี้ตรงนี้นะครับนี่และ เราก็อาจจะสามารถเล่นได้อีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับทุกคนนะอาจจะได้3แต้ม4แต้มไปเลยนะครับเล่นแบบรัวๆนะครับนี่ แล้วส่วนใครที่เติมนะครับนี่เลยทุกคนอันนี้ก็โกงหน่อยนะ <laughs> เราก็จะได้เพิ่มสกิลแบบรัวๆนะครับแต่แพงมากเลยนะต้อง499นะเมื่อกี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีก็เพิ่มทีละ2-3แต้มแบบนี้แหละนะก็ลองไปเล่นกันดูนะครับทุกคนนะถ้า มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนี่แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับผม